วันนี้นะคะเรามาทำผัดกะหล่ำปลีค่ะ ผัดกับกระเทียมแบบง่ายๆเลยค่ะ จริงๆแล้วเมนูนี้นะมันก็จะคล้ายๆกับกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาเนาะกะหล่ำปลีผัดน้ำปลานี่บอกเลยว่าครั้งแรกที่ไปทานนี่ก็คือที่จังหวัดจันทบุรีเนาะวันนี้เรามาผัดแบบง่ายๆกัน แต่ว่าอาจจะใส่เครื่องปรุงที่เยอะกว่าน้ำปลาหน่อย สิ่งที่แอนเตรียมนะคะ ก็จะมีน้ำมันพืชค่ะ กระเทียมแอนใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ปอกเปลือกออกแล้วก็สับแค่พอหยาบกะหล่ำปลีค่ะ แช่น้ำผึ่งให้สะเด็ดน้ำเตรียมน้ำเปล่าไว้ตอนกระทะแห้ง เครื่องปรุงที่ใช้แอนก็จะมีเกลือป่นนิดนึง น้ำตาลทรายหน่อย แล้วก็น้ำปลาค่ะ พระเอกของงานนี้ พอเตรียมของทุกอย่างเรียบร้อยเราไปเริ่มลงมือผัดพร้อมกันเลยค่ะ กระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับหยาบ ผัดแค่กระเทียมสะดุ้งน้ำมันเนาะไม่ต้องรอให้เขาแบบว่าสุกดี แล้วก็ใส่ กะหล่ำปลีลงไปผัดเลยค่ะ กะหล่ำปลีนะคะ ผัดพอจนเขาสลดนะคะ ถ้าเกิดกระทะแห้งเราก็จะเติมน้ำลงไปสักหน่อย พอผักสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะ แอนปรุงรสด้วยเกลือป่นนิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ขอบขอบกระทะนะคะ เวลาผัดจะได้มีกลิ่นหอม คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้ผัดกะหล่ำปีแบบง่ายๆนะคะ ทานเปล่าๆก็ได้ค่ะ หรือจะทานกับข้าวเนาะ แล้วก็มีไข่ดาวสักหนึ่งฟอง ก็อิ่มอร่อยไปหนึ่งมื้อแล้วค่ะ ถ้าชอบลองทำดูนะคะ ผัดง่ายๆ ทานอร่อย ทำได้บ่อยเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่แอนทำ ฝากเพื่อนๆกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ